วันนี้เราก็มากันอยู่กันที่ อนุสรณ์สถานแห่งชาติเจียงไคเช็ก ที่ข้างหลังผมนี่ที่ผ่านเข้ามาเป็นประตูแห่งสันติภาพ ของเจียงไคเช็ก ด้านหน้า ก็จะเป็นอนุสรณ์สถานของเจียงไคเช็ก เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในอนุสรณ์สถานเจียงไคเช็กกันครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ขึ้นมาบนอนุสรณ์สถานของเจียงไคเช็ก ซึ่งด้านหลังนี้ครับเป็นอนุสรณ์สถานเจียงไคเช็ก เข้าไปชมกันครับ ถ้ามานะครับ อย่าลืมนะครับ เตรียมหมวกเตรียมร่ม
เฮ้ย
เพราะว่า ถ้ามาเจอแดดก็จะร้อนมาก
ใช่ไป
อนุสรณ์สถานเจียงไคเช็ก Chiang Kai-shek Memorial Hall เป็นหนึ่งสัญลักษณ์ของประเทศไต้หวัน และสถานที่ท่องเที่ยวหลักที่ต้องมาของเมืองไทเป สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1976 เพื่อเป็นการรำลึกและเทิดทูนอดีตประธานาธิบดีเจียงไคเช็ก เป็นอาคารสีขาวทั้งสี่ด้านมีหลังคาทรงแปดเหลี่ยมสีน้ำเงินแบบสถาปัตยกรรมแบบจีน ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงกลางของจัตุรัสเสรีภาพ Freedom Square มีบันไดด้านหน้า 89 ขั้นเท่ากับอายุของท่านประธานาธิบดี โดยภายในจะมีรูปปั้นทำจากทองสำริดของท่านในท่านั่งขนาดใหญ่ที่มีใบหน้ายิ้มแย้มต่างจากรูปปั้นของท่านในที่อื่นๆ ซึ่งจะมีทหารยืนเฝ้าไว้สองนายตลอดเวลา และที่กำแพงด้านในหลังจะมีข้อความปรัชญาทางการเมืองการปกครองของท่านอยู่3คำ คือจริยธรรมประชาธิปไตยและวิทยาศาสตร์ รูปปั้นของเจียงไคเช็กที่ด้านบนของอนุสรณ์สถาน Chiang Kai-Shek Memorial Hall ส่วนที่ชั้นล่างของอนุสรณ์สถานจะเป็นห้องจัดแสดงประวัติของอดีตประธานาธิบดีเจียงไคเช็ก ซึ่งจะมีภาพถ่ายต่างๆ ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวต่างๆ ไปจนถึงรถยนต์ส่วนตัวและฉากจำลองการทำงานของท่าน ไปจนถึงเรื่องราวของการพัฒนาไต้หวันในด้านต่างๆ ให้ชมกันด้วย พิธีเปลี่ยนเวรทหารซึ่งจะมีทุกๆต้นชั่วโมงตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาของทุกวัน
ทุกๆต้นชั่วโมงนะครับ ก็จะมีการ ผลัดเปลี่ยนเวรยามของ
ทหารยาม
ทหาร บรมรูปของเจียงไคเชกข้างหน้านี่นะครับ